ขอบคุณนะคะน้องหนูดีได้กล่องลาบูบูแล้ว
ได้บูบูแล้วเหรอคะเป็นกล่องสุ่มเหรอคะ
ได้กล่องสุ่ม โอเค
ขอบคุณนะ ขอบคุณพี่
อ่ะ
สอนรามนะครับ นี่ดีใจมากเลย ดีใจมากเลยนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องดู มันคืออะไรอยู่ข้างใน อ้าว
กล่องสุ่มนี่
มา มาลุ้นกัน ถือไหม อ่า ดูนะ ขอบคุณมากเลยนะเราดีขอบคุณมากเลยนะคะ ดึงดึง
ถือ
อืม อ้าว น้องหนูดีจะลุ้นแล้วค่ะ โอ้ ดีใจ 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 เหมือนพี่เปาเลย ดีใจ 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 นี่นะครับ อืม ตัวที่หนึ่ง
อันนี้ไม่ใช่ลาบูบูนี่เป็นกบ
อ่าลาบูบูอยู่ข้างในหรือเปล่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหรือยังอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตัวที่สอง โอ้เจอแล้วเหรอ ดีใจเปล่า
ดีใจ
กล่องสุ่มได้เยอะแยะเลย
ทำไมมันมีลาบูบูตัวเดียว
นี่ได้เยอะๆแล้วเลย นี่อีกหนึ่งตัว
ทำไมไม่มีลา
โอ้โห อ่ะ เอาลงทีนี้ขอบคุณดีๆ พูดขอบคุณดีๆ
ขอบคุณค่ะ
พูดเพราะๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับอะไรคะ
อ่ะ
ขอบคุณสำหรับ
ลาบูบู
ดีใจไหม
ดีใจแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเอาวาง
อืม อ้าว ขอบคุณครับ
ลาบูบู